จับตาเงินบาทจะแข็งค่าทะลุ สามสิบสี่จุดแปดศูนย์ ได้หรือไม่หลังการเมืองเริ่มดูดีเม็ดเงินต่างชาติเริ่มไหลกลับ ฉุดทองไทยวิ่งใต้ สามหมื่นสองพัน บาทแต่ gold spot ยังอยู่ในช่วง rebound สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่อง YouTube Gold Around เพจ Gold Around แล้วก็เว็บไซต์ GoldAround ดอท คอม วันนี้พุธที่ ห้า กรกฎาคมนะครับทองคำไทยเช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกยังเท่ากับราคาปิดเมื่อวานนี้นะครับโดยราคาขายออกอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทราคารับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทคำนวณจากค่าเงินบาทที่ สามสิบสี่จุดเก้าแปด บาทต่อดอลลาร์โดยค่าเงินบาทเช้านี้เปิดตลาดมาที่ สามสิบสี่จุดแปดแปด บาทต่อดอลลาร์นะครับใกล้เคียงกับราคาปิดเมื่อวานนี้ซึ่งในช่วงนี้ยังคงต้องจับตาค่าเงินบาทอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่ามีแรงหนุนหลายเรื่องโดยเฉพาะปัจจัยทางการเมืองที่เริ่มมีความชัดเจนขึ้นระดับหนึ่งนะครับหลังได้ตัวประธานสภาผู้แทนราษฎรและรองประธานทั้งสองคนแบบไร้อุปสรรคสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นเอกภาพของแปดพรรคร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลนอกจากนั้นเงินบาทยังได้แรงหนุนจากเม็ดเงินของนักลงทุนต่างชาตินะครับที่เริ่มไหลกลับเข้ามาตั้งแต่วันจันทร์แล้วก็ร่วมๆหมื่นล้านบาทแล้วนะครับแล้วก็ส่วนวันนี้คาดว่าเงินบาทจะแกว่งตัวในกรอบ สามสิบสี่จุดแปดศูนย์ ถึง สามสิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ทั้งนี้ชายนิ่งโกมองว่าราคาทองคำไทยยังต้องพิจารณาค่าเงินบาทเป็นสำคัญว่าจะหลุด สามสิบสี่จุดแปดศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ได้หรือไม่หากไม่หลุดแนวรับจะมีสองอันดับคือที่ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย และก็ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทแต่หากว่ามีปัจจัยที่ทำให้เงินบาทต้องหลุดแนวดังกล่าวแนวรับจะขยับเป็น สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ แล้วก็ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทแทนนะครับขณะที่ภาพรวมราคา gold spot เมื่อวานนี้ก็เคลื่อนไหวกรอบแคบนะครับประมาณ สิบ ดอลลาร์เนื่องจากตลาดการเงินสหรัฐปิดทำการเนื่องในวันชาติสหรัฐนะครับแต่ราคา gold spot ก็ยังฟื้นตัวต่อเนื่องเป็นวันที่สี่แล้วนะครับโดยมาปิดตลาดได้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ บวกเพิ่มขึ้นมา ห้า ดอลลาร์วันนี้ยังต้องติดตามการเปิดเผยการรายงานประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เดือนมิถุนายนนะครับเพื่อหาสัญญาณการบ่งชี้แนวโน้มอัตราดอกเบี้ยของเฟดและก็สหรัฐก็จะเปิดยอดสั่งซื้อภาคโรงงานเดือนพฤษภาคมตลาดคาดว่าจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากที่เดือนเมษายนเพิ่มขึ้นแค่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเราไปดูมุมมองการลงทุนของบริษัทค้าทองคำในประเทศกันนะครับทางฮั่วเซ่งเฮงมองว่าแนวโน้มราคาทองคำสปอตคาดปรับตัวเพิ่มขึ้นทดสอบแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ ทั้งนี้การเปิดเผยรายงานประชุมเฟดในคืนนี้ที่เฟดอาจส่งสัญญาณขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปทำให้มีแรงขายทองคำออกมาบ้างนะครับแต่ก็คาดว่าจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาเช่นกันเนื่องจากราคาทองคำซึมซับประเด็นดังกล่าวไปแล้ว ทางผู้ซื้อเองให้แนวต้านราคาทองคำสปอตไว้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของราคาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับถ้าผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวโน้มปรับขึ้นได้ต่อไปนะครับส่วนแนวรับอยู่ที่ หนึ่งเก้า สิบ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์นะครับด้านออสซิลิสมองทางที่หนึ่งว่าภาพรวมใหญ่ของราคา gold spot ยังเคลื่อนไหวใน sideway down นะครับขาลงยังคงได้เปรียบทำให้ราคา gold spot ก็ยังถูกเสี่ยงเทขายออกมาหากยังไม่ผ่านแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์แต่ภาพรวมระยะสั้นยังพยายามปรับตัวเพิ่มขึ้นโดยปิดบวกมาสี่วันต่อเนื่องนะครับทำให้สามารถเก็งกำไรฝั่งย่อซื้อระยะสั้นได้นะครับสำหรับแนวรับ gold spot วันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์นะครับทั้งนี้แม้ว่าราคา gold spot จะดีดตัวขึ้นมาได้บ้างนะครับแต่เนื่องจากเงินบาทได้ทำจุดกลับตัวทำให้แข็งค่าขึ้นส่งผลให้ราคาทองในประเทศปรับตัวลดลงนะครับโดยแนวรับราคาทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า ทางออสซิลิสให้ไว้ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับปิดท้ายกันที่เล่งหงคอมมูนิตี้ให้แนวรับรายวันไว้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ดอลลาร์นะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ดอลลาร์และนี่ก็คือข้อมูลดีๆที่ทาง GoldAround หยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ GoldAround ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทางเพจหรือว่าทางเว็บไซต์ G O L D A R O U N D นะครับในเว็บก็มีเรื่องของบทวิเคราะห์จากทางโบรกเกอร์ทั้งในและก็ต่างประเทศรวมถึงเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับแวดวงทองคำนะครับก็ไปติดตามกันได้นอกจากนั้นก็ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองคำรายใหญ่เมืองไทยนะครับที่สนับสนุนการดำเนินงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับเริ่มจาก วาย แอล จี Bullion International จำกัดบริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัดบริษัทออสซิลิสจำกัดบริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดบริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัดบริษัท ที ดี ซี โกลด์ จำกัดบริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัดบริษัท จี แคป โก จำกัดและก็บริษัทฮั่วเซ่งเฮงคอมโมดิทัซจำกัดขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ